ที่สอนนะครับ นี่ครับสอนพับกระดาษแรกพับไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็พับตรงนี้อีกด้านนึงปึ๊บนี่ครับ
ก็มาใกล้เกินอ่ะมันไม่เห็นแล้วขยับถอยไปหน่อยสิ
ตรงนี้ สองข้างครับแบบนี้ครับ ก็ขึ้นไป มันไม่ได้ก็นี่ จะเป็นแบบนี้ก็ได้ครับเป็นแบบไหนก็ได้ แล้วคลิปต่อไป
เอาเร็วๆเวลามันจะหมดแล้ว
ไม่รู้ว่าจะทำอะไรดี เราพับนี้ครับ ไม่ต้องทำนี้ก็ได้แต่ต้องสองอย่างนี้ครับ ก็ปึ๊บเอ้าผิดอีก เหมือนเดิม ปึ๊บ จับหรือยังเนี่ย
เอาเร็ว
อ่านะครับแล้วก็ พับไปแบบนี้ ก็พับฟึบ แบบนี้ครับแล้วก็พับปึ๊บ จะได้เป็นนี้แล้วครับก็กางออก แล้วก็ต้องพับอีกถ้าอยากได้เรือลำเล็กๆก็ต้องพับอีกถ้าอยากได้เรือลำ
อาจจะหมดแล้วเร็วๆ
ใหญ่ๆก็กางออก ไม่ใช่เวลา อันนี้ครับปึ๊บอย่าลืมกด สับตะไคร้หรือว่าติดตามกันเยอะๆนะครับสวัสดีครับ อืมสีแดง นี่นั่น